สวัสดีครับ วันนี้บทที่ 3 ครับ วิชาหลักการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เรื่องการเขียนโปรแกรมภาษา C หลักสูตร ปวส ปีที่ 2 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอนโดยอาจารย์กฤติเมธ โอพั่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒน์อ่อนนุชบริหารหรือพัฒน์แบคนะครับ ในคาบนี้เราจะเรียนวิธีการในการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมคือภาษา C นะครับ ในภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเขียนโปรแกรมนั้นเพราะว่าภาษานั้นมันสามารถสื่อกลางหรือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังได้ ภาษาคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันครับ ภาษาของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนคำสั่ง กำหนดข้อมูลนะนับเป็นสิ่งที่สำคัญในการกำหนดรูปแบบของซอฟต์แวร์หรือโปรแกรม ภาษาคอมพิวเตอร์ช่วยให้ผู้พัฒนาโปรแกรมหรือโปรแกรมเมอร์เนี่ย สามารถสร้างซอฟต์แวร์เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้อย่างหลากหลาย ดังนั้น ภาษาคอมพิวเตอร์จึงช่วยให้ กลไกในการทำงานของฮาร์ดแวร์เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบ ทำงานร่วมกันได้ ประสานงานกันได้ แล้วก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการใช้งานแก่ผู้ใช้นะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์เป็นเริ่มต้นมันมาจากมนุษย์เป็นคนสร้าง แต่มนุษย์เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าควรจะใช้ภาษาอะไรในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ ดังนั้นในวิชานี้ขอแบ่งภาษาคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับคอมเนี่ยออกเป็น 2 ระดับ ก็คือภาษาระดับต่ำ กับภาษาระดับสูง ภาษาระดับต่ำก็คือภาษาที่ใช้ในการควบคุมกลไกและฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์โดยตรง โดยทั่วไปมักใช้ภาษา เฉพาะกับเครื่องคอมพิวเตอร์นั้น เช่น ภาษาเครื่อง ภาษาเครื่องหรือภาษาระดับต่ำ ภาษาระดับต่ำเนี่ยก็จะมี 2 ประเภท คือภาษาเครื่องหรือ Machine Language เป็นภาษาที่สามารถเข้าถึงฮาร์ดแวร์ได้โดยตรง ประกอบขึ้นจากรหัสตัวเลขฐาน 2 ล้วนๆ ก็คือเลข 0 กับเลข 1 อย่างที่เราเรียนกันแล้วในบทที่ 2 นะครับ ทำให้ภาษานี้เนี่ยยากในการเรียนรู้ แล้วก็การสื่อความหมายกับมนุษย์เนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ ไม่มีความสามารถในการจดจำเลข 0 กับเลข 1 ปริมาณเยอะๆได้ ดังนั้นการ ความเข้าใจระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ก็น้อยลง เป็นภาษาที่เกิดขึ้นแค่ช่วงแรกๆของการกำเนิดยุคคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีการประยุกต์ใช้โดยการใช้สัญลักษณ์เพื่อแทนภาษา เราเรียกว่าภาษาสัญลักษณ์ เป็นภาษาที่ใช้ในการแทนตัวเลขฐาน 2 ก็คือภาษาเครื่องนั่นเองนะครับ เพื่อให้มนุษย์สามารถสื่อความหมายกับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ภาษาสัญลักษณ์นี้นิยมใช้ในการควบคุมงานด้านอุตสาหกรรมเป็นหลัก เพราะว่ามีการควบคุมด้านกลไกหรือควบคุมด้านวงจรโดยตรง แม้ภาษาสัญลักษณ์เนี่ยเป็นการสื่อความหมายระหว่างมนุษย์กับเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ก็ยังจำกัดอยู่ที่กลุ่มช่างเทคนิค หรือคนที่มีความรู้ด้านฮาร์ดแวร์โดยตรงนะหรือระบบคอมพิวเตอร์โดยตรง พูดถึงพวกเนิร์ดหรือคนที่คลุกคลีกับอุปกรณ์นั้นโดยตรงเท่านั้น แต่ว่าคนทั่วไปก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 2 ก็คือภาษาระดับสูง ภาษาระดับสูงคือภาษาที่ใช้ในการสื่อความหมายระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ โดยการใช้ภาษาของมนุษย์ นะแต่ภาษาของมนุษย์เนี่ยมันก็มีข้อจำกัด เพราะว่ามนุษย์แต่ละคนก็ใช้ภาษาแตกต่างกัน คนที่อยู่ในเอเชียก็ใช้ภาษาหนึ่ง คนที่อยู่ในยุโรป คนที่อยู่ในอเมริกาก็ใช้ภาษาหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีตัวอุปกรณ์ที่คอยแปลภาษาระดับสูง ให้กลายมาเป็นภาษาเครื่อง ซึ่งคอมพิวเตอร์รู้จักหรือเข้าใจ ก็เลยมีอุปกรณ์หนึ่งเกิดขึ้น เราเรียกว่าตัวแปลภาษาหรือ translator language เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของภาษาคอมพิวเตอร์ครับว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง อันที่ 1 มันต้องมีคำศัพท์ เหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษเลยครับ มันต้องมี ตามพจนานุกรมภาษาเลยว่าคำว่าต้องการให้คอมพิวเตอร์อ่าน เราต้องใช้คำว่า read ในอีกภาษาหนึ่งไม่ใช้คำว่า read เราต้องใช้คำว่า input ในภาษาหนึ่งเราใช้คำว่า scan ดังนั้นเราต้องเข้าใจคำศัพท์ของแต่ละภาษาก่อนว่ามันต้องใช้คำศัพท์อะไร อันที่2ครับหลักไวยากรณ์เหมือนภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ เริ่มต้นต้องใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์ นะต้องใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ มีวงเล็บ มีการใช้สัญลักษณ์พิเศษ เช่น semicolon เครื่องหมาย sharp อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเราเรียกว่าหลักไวยากรณ์ ซึ่งมันจะมีคู่มือของแต่ละภาษาแตกต่างกัน อันที่ 3 ครับ ตัวแปลภาษา ตัวแปลภาษาแต่ละภาษาก็จะมีชื่อหรือตัวแปลภาษาแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ภาษา assembly ก็จะมีภาษาตัวแปลภาษาชื่อว่า assembler ตัวแปลภาษา C ก็จะมีตัวแปลภาษา C เป็น compiler เป็น interpreter แต่ละภาษาก็จะแตกต่างกัน ซึ่งหน้าที่หลักของตัวแปลภาษาคือ แปลจากภาษามนุษย์ หรือภาษาธรรมชาติ ภาษา สัญลักษณ์ ให้กลายมาเป็นภาษาเครื่องก็คือภาษาเลข 0 กับเลข 1 นั่นเองนะนี่คือหน้าที่หลัก ตัวอย่างครับตัวแปลภาษาแบ่งได้เป็น 3 แบบคือ compiler โทษ assembler ก็ใช้กับภาษา ตัวแปลภาษา assembly เท่านั้นนะครับ compiler ก็คือตัวแปลภาษาระดับสูงนะครับที่ใช้แปลภาษาแบบ องค์รวม คือแปลภาษา จากคำสั่งทั้งหมดภายในเครื่อง แล้วบอกผลลัพธ์ นะอันนี้คือ compiler นะครับ แปลทั้งหมดเลย สมมุติว่าเราเขียนโปรแกรม 100 บรรทัด มันก็จะอ่านอ่านอ่านตั้งแต่ 1 ถึง 100 แล้วก็แปลมาเป็นภาษาเครื่อง 1100 เลยนะข้อเสียของมันก็คือ ถ้าหากมันเกิดข้อผิดพลาด เราก็ต้องนั่งแก้ แล้วก็เริ่มแปลใหม่นะครับ อันนี้จำกัดสำหรับ โปรแกรมเยอะที่มีจำนวนเยอะๆ หรือบรรทัดเยอะๆเนี่ยก็จะเกิดข้อผิดพลาด แล้วก็ต้องกลับมาแก้ไข ซึ่งใช้เวลานานกว่า แบบที่ 3 แบบที่ 3 คือ interpreter คือแปลทีละบรรทัด เมื่อเจอข้อผิดพลาดปุ๊บ มันก็จะบอกเลยว่าบรรทัดนี้ผิด แต่มันจะใช้เวลามากกว่านะเมื่อเปรียบเทียบกับแบบที่ 2 ดังนั้นตัวแปลภาษาระดับสูงเนี่ยก็จะมักใช้กับการเขียนโปรแกรมประเภทด้านเว็บไซต์ เช่นภาษา Perl PHP ASP VB Script หรือ JScript เป็นต้น ต่อไปครับ เรามาดูประวัติของภาษา C ก่อนว่ามันมีเริ่มต้นมายังไงนะครับ ภาษา C เริ่มต้นเมื่อปี 1969 ถึง 1973 รองรับการทำงานของระบบบริการขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Unix นะโดยคนที่สร้างมันชื่อว่าเดนนิส ริชชี่นะครับ โดยหน่วยงานที่เขาองค์ในทำงานอยู่คือชื่อว่า Bell Telephone Laboratory นะหรือ AT&T ในปัจจุบันนะครับ ต้นแบบของภาษา C เนี่ยมาจากภาษา BCPL ที่พัฒนาโดยมาร์ติน ริชาร์ดนะครับ และภาษา B เอามารวมกันนะโดยภาษา B คนที่เขียนคนที่สร้างก็คือชื่อว่าเคนโททอมสัน ในยุคกลาง 1980 ภาษา C ได้ถูกกำหนดมาตรฐานโดยคณะกรรมการ ANSI หรือ American National Standard Institute สร้างมาตรฐานของภาษา C ขึ้นเรียกว่า ANSI C และปัจจุบันคอมไพเลอร์ของภาษา C มีใช้อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เกือบทุกรุ่น และอยู่ได้กับทุกระบบปฏิบัติการนะครับ แพร่หลายมากนิยมใช้กันมาก จุดเด่นของภาษา C คือภาษา C ได้รับความนิยมเพราะว่ามันสามารถเขียนได้กับฮาร์ดแวร์หรือควบคุมฮาร์ดแวร์ได้ง่าย เข้าถึงระบบการทำงานแบบบิตหรือไบต์ของเครื่องได้โดยตรง ทำงานได้เร็วส่งผล กับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะใช้ระบบใช้ทรัพยากรน้อยเขียนได้ง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการพัฒนาโปรแกรมภาษา C ครับ มีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนในการพัฒนาภาษา C ขั้นตอนแรกคือเราต้องเขียน โปรแกรมโดยการ เลือกตัว Editor ก่อน ตัว Editor ก็คือโปรแกรมอีก ชนิดหนึ่งนะ เป็นโปรแกรมที่ใช้อำนวยความสะดวกหรือเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการเขียน คล้ายๆกับ Microsoft Word นะครับ แต่มีฟังก์ชันพิเศษหรือว่ามีการตรวจสอบหลักไวยากรณ์ให้ด้วย ซึ่งนามสกุลที่ได้ภาษา C ก็จะเป็น .c หรือ .cpp นะครับ ไฟล์ที่ได้จากการ compile ก็จะเป็นไฟล์ประเภท object ไฟล์เป็นไฟล์ประเภทที่เอาไปใช้งานได้โดยตรงนะครับ เช่นเราเขียน ชื่อ ภาษา C ว่า test นะเมื่อเราเขียนเสร็จเราก็จะได้ test ก็เรียกว่า source code นะ source code ก็จะเป็น test.c หรือ test.cpp เมื่อเราสั่งให้คอมพิวเตอร์ compile ไฟล์ test.c หรือ .cpp นั้นก็จะถูกแปลให้กลายมาเป็นไฟล์ชนิด object file ชื่อเดิมก็จะเป็น test.obj เป็นต้นนะครับ เมื่อเราผ่านการ compile เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสั่งให้คอมพิวเตอร์ run หรือ execute file เมื่อเรากดปุ่ม execute file นะครับ โปรแกรม compiler ตัวภาษา C เนี่ยมันก็จะเอาตัว library ที่เราต้องการ ไปที่เรียกใช้นะครับในโปรแกรมเนี่ย ผูกรวมหรือลิงก์เข้ากับไฟล์นั้นนะครับ โปรแกรม Object นะหรือไฟล์ Object แล้วก็ไฟล์ Library เนี่ยก็จะรวมกันนะครับ แล้วก็จะเอาไฟล์เหล่านั้นเนี่ยเอาไปใช้งานในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเป็นไฟล์ที่มีนามสกุลที่เราคุ้นเคยคือไฟล์นามสกุล .exe เมื่อกี้ test.cpp compile ก็ได้เป็น test จุด จุดเลยครับ อันที่2 .obj นะแล้วก็อันที่ 3 ก็เป็นไฟล์.exe ซึ่งไฟล์ execute file เนี่ยเราก็สามารถเอาโปรแกรมนั้นไปใช้กับเครื่องหรืออุปกรณ์ใดๆก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีอีกข้อหนึ่งของภาษา C นะ นี่คือลำดับการทำงานของเมื่อสักครู่นี้ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็คือไฟล์ เช่นนักเรียนนักศึกษาเลือกว่าเราต้องการใช้ ตัว editor เป็นตัวไหนนะ เช่นตัว editor ที่อาจารย์จะใช้ในวิชานี้ก็คือ Edit Plus เป็นต้นนะ หรือใช้ Turbo C ก็ได้ นะเราก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เราเรียกว่าตัว editor เมื่อเราเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เราสั่งให้คอมพิวเตอร์ compile นะครับ ไฟล์ที่ได้มันจะเป็นไฟล์อีกชนิดหนึ่ง ก็คือไฟล์ชื่อเดิมเลย แต่ว่านามสกุล .obj เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา compile ผ่านนะครับ <coughs> มีการตรวจสอบข้อผิดพลาดเรียบร้อยแล้ว ไฟล์นั้นก็จะถูก รันนะครับ แล้วก็สั่งให้มันรันนะไฟล์ที่ถูกรันแล้วมันจะได้เป็นไฟล์ที่เอาไปใช้งานได้เรียกว่าไฟล์ .exe นะครับ นี่คือลำดับขั้นตอนการทำงานของภาษา C นะ เขียน compile run นะเอาไปใช้ได้เลย นี่เรามาดูโครงสร้างของภาษา C นะครับ โครงสร้างของภาษา C เนี่ยมันจะมีการแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะครับ กลุ่มด้านบนเนี่ยจะเป็นพวก header นะเป็นตัวกำหนดพื้นฐาน หรือส่วนที่กำหนดข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่เราจะมาใช้งานนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกำหนด library กำหนดค่าเริ่มต้น ส่วนที่ 2 ก็เป็นส่วน main function อันนี้บังคับว่าต้องมี 1 2 ต้องมี ส่วนที่3เนี่ยเราสามารถกำหนดหรือสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเองนะได้เองนะครับ แต่ส่วนที่3เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่1ส่วน1ส่วน2ต้องมีนะครับ ส่วนที่1นะครับ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการกำหนดข้อมูลกำหนดค่า หรือใช้ในการเรียก library สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเรียก library เราใช้คำสั่ง หรือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือ sharp นะครับ แล้วตามด้วยคำว่า include นะ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างไฟล์ library ที่เราจะใช้นะครับ หรือว่าไฟล์สำหรับการเริ่มต้นที่เรียกว่า preprocessor directive เนี่ย มันก็จะมีขึ้นต้นด้วยคำว่า sharp แล้วตามด้วย ชื่อคำสั่งนะ เช่น sharp include sharp define sharp error sharp is sharp endif sharp el if sharp else นะเป็นต้นนะครับ นี่คือวิธีการในการเริ่มต้นในบรรทัดแรกส่วนด้านบนสุด ส่วนวิธีการใช้งานก็จะมีการระบุหรือการเลือกใช้อยู่ 2 วิธี ก็คืออันที่ 1 เราใช้คำสั่ง include แล้วก็ตามด้วย header file ที่เราต้องการเลย หรือใช้คำสั่ง include แล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์ เครื่องหมายคำเครื่อง สัญลักษณ์ ตัวนี้ นะแต่แบบที่1เนี่ยจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ แบบที่ 2 จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ เท่านั้นเองจะใช้อันใดอันไหนใช้อันไหนก็ได้นะครับ ไม่ผิด อันที่2ครับวิธีการใช้งานยกตัวอย่างนะเราก็จะใช้ include ปีกา เครื่องสัญลักษณ์น้อยกว่านะครับ แล้วก็ stdio.h แล้วก็สัญลักษณ์มากกว่า สิ่งที่อยากจะให้นักศึกษาสังเกตตั้งแต่คาบนี้ไปต้นไปก็คือการใช้สัญลักษณ์นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสัญลักษณ์ที่เป็น หมายถึงการเปิดก็ต้องมีสัญลักษณ์ที่หมายถึงการปิดด้วยนะครับ อันนี้ก็หมายถึงการเปิดแล้วก็การปิด ถ้าเป็นปีกาก็ต้องเป็นปีกาเปิด ปีกาใหญ่เปิด ปีกาปิด วงเล็บก็ต้องวงเล็บเปิด แล้วก็วงเล็บปิดเสมอ นี่คือรูปแบบในการเขียน ตัวอย่างคำสั่ง define นะคำสั่ง define คือคำสั่งในการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ หรือการกำหนดตัวแปรนั่นเองนะ ยกตัวอย่างเช่น define message hello นะหมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็นการประกาศชื่อตัวแปรที่เราเอาไปใช้ในฟังก์ชันไหนก็ได้ในโปรแกรมของเรานะ ชื่อตัวแปรว่า message ให้เก็บค่าเริ่มต้นคือคำว่า hello ลงไปนะครับ อันที่ 2 ก็เหมือนกัน define คือการกำหนดค่าตัวแปรชื่อว่า first กำหนดค่าให้เริ่มต้นเป็น 1,000 อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่เป็นการกำหนดตัวแปรแบบ array นะก็คือมีตัวแปรที่เป็นมีค่า 2 แถวนะครับ หรือการบวกเลขก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นฟังก์ชันหลักครับ เป็นส่วนที่ 2 หรือ main function main function ส่วนใหญ่มักเริ่มต้นด้วยคำสั่ง main นะครับสั่ง main แล้วก็ตามด้วยเงื่อนตามด้วยอาณาเขตก็คือปีกาเปิดปีกาปิด แล้วก็ใส่คำสั่งที่อยู่ภายในได้เลยนะครับคำสั่งที่อยู่ภายในก็จะเป็นคำสั่งเหมือนกับการใช้ความรู้จากวิชาคณิตศาสตร์ เช่น c เท่ากับ a บวก b นะ a เท่ากับ 1 b เท่ากับ2นะ b ก็มีค่าเท่ากับ3 c ก็มีค่าเท่ากับ 3 เป็นต้นนะครับตัวอย่างวิธีการใช้งานหรือรูปแบบของฟังก์ชัน main หรือฟังก์ชันหลักนะครับ อันแรกก็คือให้ขึ้นด้วยคำว่า void ตามด้วยชื่อว่า main วงเล็บเปิด void แล้วก็วงเล็บปิดนะอาณาเขตของมันก็ใช้เครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็ปีกาปิด แล้วก็เขียนคำสั่งด้านในนะส่วนแรกเนี่ย void ตัวแรกนะครับ void ตัวที่ 1 เราเรียกว่าการรับค่า ถ้าหากเราใช้คำว่า void หมายถึงว่าไม่มีการรับค่า ด้านหลังที่อยู่ในวงเล็บก็เป็นการคืนค่านะครับ ถ้าหากใส่คำว่า void ลงไปก็หมายถึงไม่มีการคืนค่านะครับ รูปแบบที่ 1 แบบนี้ รูปแบบที่ 2 แบบนี้ รูปแบบที่ 3 แบบนี้ เราจะใช้แบบ 1 แบบ 2 แบบ 3 ก็ได้ แบบ 1 ก็เป็นแบบเต็ม แบบ 2 ก็แบบกึ่งสมบูรณ์ แบบที่ 3 ก็แบบย่อนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวแปรภาษาที่เราใช้นั้นเนี่ยมันอนุญาตให้เราใช้แบบไหน แต่ว่าถ้าเราป้องกันข้อผิดพลาดนักเรียนก็นักศึกษาก็ใช้แบบที่ 1 นะครับนะปลอดภัยที่สุดนะอันนี้เป็นตัวอย่างฟังก์ชันครับที่เราสามารถเขียนฟังก์ชันขึ้นมาเองได้นะครับ เป็นส่วนที่3นะเช่นเราอยากตั้งชื่อฟังก์ชันชื่อว่า triangle นะครับแล้วก็มีตัวแปร argument ที่ตัวที่ 1 argument ตัวที่2นะครับภายในก็จะมีคำสั่งอะไรบ้างมี เราเรียกว่าการสร้างฟังก์ชันขึ้นมา เมื่อกี้เนี่ยคือฟังก์ชัน main อันที่ 2 คือฟังก์ชัน single เราจะใช้ฟังก์ชัน main เป็นหลักนะครับ single หรือฟังก์ชันที่เราเขียนขึ้นเองเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ วิธีการสังเกตว่าอันไหนเป็นฟังก์ชันก็คือ ชื่อของคำสั่งแล้วตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะอะไรก็ตามที่เราเจอรูปแบบแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าฟังก์ชันนะเช่น x วงเล็บเปิดอะไรไม่รู้วงเล็บปิดนะเราก็เรียกว่าฟังก์ชัน x อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต่อไปฟังก์ชันในภาษา C เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่ใช้ในการแสดงผล ซึ่งมันเป็น library เหมือนห้องสมุดที่เก็บฟังก์ชันที่มันมีอยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากเราต้องการเรียกใช้ฟังก์ชันนั้น เราต้องประกาศให้โปรแกรมรู้ก่อนว่าเราจะใช้ library ไหน โดยการใช้คำสั่ง include นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักศึกษาอยากจะใช้คำสั่ง print นะหรือแสดงข้อมูลคือ printf ตัวนี้นักศึกษาจะต้องประกาศในบรรทัดที่ 1 โดยการใช้คำสั่ง include ในบรรทัดแรกก่อนว่าเราจะใช้คำสั่งนี้ ซึ่งมันอยู่ใน library ชื่อว่า stdio.h ถ้าหากเราไม่ได้ประกาศตัวนี้คำสั่ง printf ตัวนี้ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับคำสั่ง square root นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใน library อันนี้ อยู่ใน library ชื่อว่า math.h เหมือนกันครับ ถ้าหากเราไม่ได้ include หรือประกาศว่าเราจะใช้ library นี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้คำสั่งฟังก์ชัน sqrt เราก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่า error หรือเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นคำอธิบายนะ วิธีการในการเขียนคำบรรยายแทรกหรือคอมเมนต์นะครับมีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 ก็ใช้ backslash วิธีที่ 2 ใช้ slash ดอกจัน slash คู่กันนะครับ อันที่ 1 slash คู่กัน อันที่ 2 slash ดอกจันดอกจัน slash ถ้าหากเราต้องการเขียนคำบรรยายบรรทัดเดียวให้ใช้คำสั่งนี้ แต่ถ้าหากเราอยากจะเขียนหลายบรรทัดให้ใช้แบบที่ 2 มาดูตัวอย่างครับเนี่ยถ้าหากเราเลือกเขียนคำบรรยายหรือคำที่ใช้อธิบายเอง โปรแกรมเมื่อเจอปุ๊บมันจะข้ามไม่อ่านนะ มันก็จะใช้ ถ้าหากมีหลายบรรทัดให้ใช้อันนี้เห็นไหมครับ มีเริ่มต้นและมีสิ้นสุด แต่ถ้าหากนักศึกษาจะใช้แค่บรรทัดเดียวก็ใช้ backslash ตัวนี้ แล้วก็เขียนคำบรรยายลงไปนะซึ่งอะไรก็ตามที่เป็นคอมเมนต์หรือคำบรรยายเนี่ยโปรแกรมจะไม่สนใจนะครับ มันจะข้ามไปเลยนะ ส่วนใหญ่มักใช้เตือนความจำหรือว่าเขียนคำอธิบายสั้นๆ ให้คนเขียนโปรแกรมหรือเจ้าตัวคนเขียนโปรแกรมเองเข้าใจในตอนหลังเมื่อเราเขียนโปรแกรมเยอะๆ เกิดความสับสนได้ง่าย เรื่องสุดท้ายในวันนี้ก็คือหลักการในการตั้งชื่อนะครับว่าการตั้งชื่อตัวแปรหรือการตั้งชื่อไฟล์ในภาษา C เนี่ยมีหลักการอะไรบ้าง เช่นการใช้ภาษาการตั้งชื่อต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้น จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวพิมพ์เล็กก็ได้ อนุญาตให้มีการขีดล่างได้นะครับ แต่ห้ามใช้ช่องว่าง ห้ามใช้สัญลักษณ์พิเศษนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กมีความหมายแตกต่างกันนะครับ เช่นคำว่า name ตัวนี้ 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 ถึงแม้ว่ามันจะอ่านว่า name เหมือนกัน แต่ตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่สลับกันแบบนี้ถือว่ามันเป็นคนละตัวกันคนละคนกันนะครับ ห้ามใช้ ตั้งชื่อภาษา C ซ้ำกับคำสงวนหรือ reserved word นะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้นะ ห้ามตั้งชื่อซ้ำกับฟังก์ชันที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ควรตั้งชื่อให้สื่อความหมาย อ่ะอันนี้คือตัวอย่างครับคำสงวนไม่มีคำสงวนอะไรบ้างที่ห้ามตั้งซ้ำกันนะครับ ห้ามใช้นะ มีคำ auto do if size of เป็นต้นนะครับ นี่คือตัวอย่างนะ ดังนั้นเราก็ควรศึกษาคู่มือของภาษา C ก่อนที่เราจะเลือกตั้งชื่อ เพราะว่าถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งชื่อซ้ำกับคำสงวน โปรแกรมมันก็จะบอกว่า error แล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้วิธีการในการเขียนรูปแบบของภาษา C หลักๆ ก็คือ เมื่อเราเขียนคำสั่งภาษา C เสร็จในแต่ละบรรทัด เราจะใช้สัญลักษณ์พิเศษที่เรียกว่า semicolon ปิดท้ายคำสั่ง ทุกคำสั่งเสมอ ยกตัวอย่างเช่น คำสั่ง int a เท่ากับ5 semicolon นี่คือ 1คำสั่ง int b เท่ากับ10 semicolon นี่อีกหนึ่งคำสั่ง printf วงเล็บเปิดเครื่องหมายคำพูด sum เท่ากับ %d backslash n เครื่องหมายคำพูดปิด comma a บวก b วงเล็บปิด semicolon ก็อีกหนึ่งคำสั่ง เราจะเขียนแยกคนละบรรทัดก็ได้ หรือเขียนในบรรทัดเดียวกันยาวเลยก็ได้นะครับ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสับสน แล้วก็การตรวจสอบได้ง่ายก็ควรเขียนคนละบรรทัดกัน แยกกันคนละคำสั่ง 1คำสั่งคือ 1 บรรทัด จะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาน่าจะมีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะแต่เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะสำคัญเมื่อเราจะเขียนในภาษา C อีกอย่างหนึ่งในการเขียนภาษา C นั้น เมื่อเราต้องการแยกตัวแปรก็ใช้เครื่องหมายคอมมาได้นะครับ หรือบอกอาณาเขตก็ใช้เครื่องหมายปีกกานะครับ ปีกกาเปิดและปีกกาปิด อย่าลืมว่าเมื่อเราเปิดก็ต้องมีปิด มีปีกกาเปิดก็ต้องมีปีกกาปิด มีเครื่องหมายน้อยกว่าก็ต้องมีเครื่องหมายมากกว่าเสมอ นี่คือรูปแบบในการเขียนภาษานะครับ ทุกๆภาษามีโครงสร้างคล้ายกันนะ โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ครับ ใครต้องการความรู้เพิ่มเติมลองไปศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีตัวอย่างให้เราเห็นเยอะแยะมาก แต่ว่า โปรแกรมสั้นๆ มีค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูนะ ภาษา C ค่อนข้างจะง่ายในการเขียน แล้วก็มีตัวอย่างเยอะนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ เจอกันในคาบหน้า สวัสดีครับ